ครับผมสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเหมือนเดิมเหมือนเดิมวันนี้น้าปุ้ยคนตกปลา เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปเข้ากรุงเทพเลยน้องๆเนี่ย ไปยิงปลามาครับว่าเห็นปลาดุกเยอะมากว่ายไปว่ายมาเต็มหมดเลยไม่มียาทำอะไรได้
เอาดีเอาดีทำอะไรเราจะไปทำอะไร
ไม่มีทำทำ ใหญ่ผมเลยเยี่ยเดี๋ยวไม่ได้ไป เดี๋ยวเรา ไปซื้อของร้านแนมกันซื้ออุปกรณ์ใส่ลงไส้เดือนนะเดี๋ยวเราคืนนี้จะบุกกรุงเทพเดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศภาพสวยๆดูกรุงเทพเป็นไง ไปครับไปลุยกัน ถึงร้านแนม ซื้อของนะครับ ซื้อของนะครับพี่แนม
ครับ
ครั้งนี้แหละไม่ค่อยเอาเลยเลยนะเราเนี่ย
เจ้าของร้านอยู่กับใครครับ
ฮะไม่ค่อยไม่ค่อยเอาเลยตั้งแต่
เจ้าของร้านอยู่กับใครนะ
พักหลังนี่
อันนี้ใครครับ มีเจ้าของร้านเหรอ ขอดูหน้าหน่อยดิครับ
โอ้
อันนี้แกล้งเอาหาวะเนี่ย
กูเลือกเปิดร้านเลยตัดหัวโป๊กเลย เอาไป ห้ากล่องโอ้ยยังเจ็บเจ็บหัวอยู่เลยวะน้ำโป๊ง
อันนี้ นี่
เฮ้ยลุงคันนี้พอเปล่าวะ
พอพอ
พอไหม
พอ
น้ำเจ้าพระยามันจะ น้ำจะแรงหน่อยนะเราต้อง
ได้อยู่ได้อยู่
สี่ หก
เอาเยอะๆเลยปุ้ยเผื่อขาด
แปด สิบลูกนะ
เออ
เนี่ยเหมือนเดิมครับ
แค่ไหนแค่นั้น
นี่ร้านนั้นนะเหมือนเดิม ต้องมาอุดหนุนครับ มีทุกอย่างนี่หูเหยื่อนี่ดู นี่หน้าดินมีนะครับลำระเบิด อะไรวะเยอะแยะหมด
สุดสอง
นี่ครับยางยิงปลาก็มีนี่ที่ผมใช้อยู่ รับรองว่าเจ๋งเลยอะ ใช้นานคุ้ม
เฮ้ยนี่มันโต๊ะซอยเก้าอี้ซอยนี่หว่า
ซอยไหน ซอยไหน
เฮ้ยก็คือกูเห็นมึงทำอะไรวะตรงเนี้ยตรงเนี้ยกูเห็นตรงเนี้ย
เนี่ยก็เก้าอี้เนี่ยมันมามาตีคำเก้าอี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่สิบลูกนะ แล้วก็อะไรวะ พอไหม
จะเบ็ดเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตัวเบ็ดมีแล้ว
ตัวเบ็ดมีแล้ว
พอเอาแค่นี้
สองอย่างพอ
เดี๋ยวเราไปดูไปไปดูปลาดุกอยู่เป็นไง เท่าไหร่วันนั้น
ถือว่าวันนี้ลงทุนไปกี่บาท
ผมก็ดูดิเดี๋ยวดูก่อนเพราะเรา
ร้อย
มีครบมาแล้วเหลือแค่นี้
อันนี้กี่ลูก
สิบ
หกสิบ
ร้อยร้อยหกสิบบาทเดี๋ยวดูวันนี้ได้ปลาดุกกี่ตัว
ลงทุนไปร้อยหกสิบบาทนะครับ
อ่าเดี๋ยวดู นั้นนี่
ร้อยหกสิบ
สั่งได้ปะปลาดุกสั่ง
ได้เลยไม่ต้องกลัวเจ้ากิโล
กูถีบหน้านะไอ้เนี้ย
เจ้ากิโล
ไปตกว่าปลาดุก
เดี๋ยวจะไปจะไปกูอะ
ปลาดุกได้ตกว่าสังฮีสังฮี
เขาว่าตวงประมาณพันสามพันห้าอะไรก็รู้ไปดูเออจะไปดูหน่อยไป
ปลาดุก
ครับผมตอนนี้เราออกจากบ้านมาสองทุ่ม มาถึงนี่ก็ประมาณสามทุ่มครึ่ง เขาเรียกว่าสะพานกรุงธนครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ในกรุงเทพเลยครับ อากาศดีมากตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนี่เบ็ดที่เราเตรียมมา นี่ครับ อุปกรณ์ก็ร้านนั้นแนมเหมือนเดิมครับ เบ็ดเบอร์สิบเอ็ดครับ
อยู่อยู่
ไส้เดือนครับนี่ ไส้เดือนดำ ของคนชอบเยอะครับนี่เดี๋ยวมาดู
ตลาดเก้าแสนเหรอ
นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไส้เดือนเนี่ยตกปลาดุกเพราะว่าปลาดุกที่นี่เยอะมากเลยครับ เยอะมากๆเลยอ่ะมีคนมาตกนี่ได้มันเป็นสิบสิบโลเลยแต่เราจะได้กี่โลเราไม่รู้เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ป่ะ สีเขียวไส้เดือนก็ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมเจ๊ ครับ เยอะมากครับมีใครใครไปใครมาเขาบอกว่าปลาดุกเยอะ เราก็ต้องมาลองเพราะเรามันสายปลาดุกสาย นี่ดู
ขึ้นไปนู่นเลยนะ
เกี่ยวสองตัวนะครับผม
ขึ้นไปขึ้นขึ้นไปข้างบน
นี่ครับเกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูครับ
ปลาก่อนดิ เออ ไม่อยู่
นี่ครับเราว่ามัน ใกล้ๆพอครับ ก็มันอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวจะลงไปคันเดียวก่อนเดี๋ยวจะลงไปเรื่อยๆ แล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วครับยกเลย นี่ดุกไอ้ดุกกรุงเทพครับนี่ ว้าเจ๋วโย
กินลึกก็ ปลาดุก ปลาดุกบางกอก ไซส์ เหลืองเหลือง
ยัง ยัง ผมไม่ดูไปแล้วเหรอ
เอา เรียบร้อยครับ
ครับ อยู่แล้วครับไอ้ดุก ดุกแล้วครับ ไอ้ดุก ไอ้ดุกเจ้าพระยา ตัวนี้ตัวสวยครับ ดูนะครับยกให้นะครับ โอ้ตัวนี้อย่าบอกใครนะครับ นี่ครับ นี่ไอ้ดุกครับผมนี่ เจ้าพระยานะครับวันนี้มาไกลครับมากรุงเทพเลย นี่หาปลาดุกครับตามน้องๆเขาขอมาแล้วจัดให้เขาหน่อย เขาบอกปลาดุกเยอะปลาดุกเยอะเราเราต้องมาดู นี่ครับไส้เดือนก็คนชอบเยอะครับนี่ มีตัวโดนแน่นอนครับ ไม่พลาด ผมดูตัวต่อไปครับ ยอดไอเบียร์ไอเบียร์
คืนนี้คืนนี้มีตังค์โดนแน่นอน
พันห้าครับ ด้านหลังเลยเมฆ แล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ดูครับดู ก็สวยครับตัวนี้ก็สวยครับ
เดี๋ยวหยิบไปให้พี่ปุ้ยดิ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับไปดูเจ้าพระยาอีกแล้วครับครับ
เดียวคนเดียวเลย
นี่ไปดูครับผมนี่ เจ้าพระยานะครับวันนี้มาไกลครับมากรุงเทพเลย นี่หาปลาดุกครับตามน้องๆเขาขอมาแล้วจัดให้เขาหน่อย เขาบอกปลาดุกเยอะปลาดุกเยอะเราเราต้องมาดู นี่ครับไส้เดือนก็คนชอบเยอะครับนี่มีตัวโดนแน่นอนครับ ไม่พลาด ผมดูตัวต่อไปครับ
ปลาที่นี่ค่อนข้างจะเคี่ยวนิดนึงนะเพราะว่า คนมาคนมาตกเป็นประจำเลยตรงนี้ที่เรามา ตอดนะมันตอดเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่กลืน อยู่แล้ว อยู่แล้วครับคุณผู้ชม พูดไปทันขาดคำเลย โอ้โหตัวนี้คันเกือบหล่นน้ำ เฮ้ยสาวสายสาย ไอ อับดุลมาดูกูดิมาดูกูตกนี่มา นี่เป็นไงครับ ปลาดุก อะไรวะ สะพานกรุงธนนะฮะตัวแรกของผม ตัวสวยเลยครับ เหลืองออด
ครับ
อย่างที่ถ้าพี่หนุ่มจับไปนะไม่รอด
เปลี่ยนหมายขึ้นมาบนสะพาน นี่เดี๋ยวดู
มาที่หนึ่งครับมาที่หนึ่งครับ
พอได้อยู่ได้อยู่ กลับแล้วเหรอ สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ขับรถดี เดี๋ยวว่างๆมาเที่ยวนะ
ดุ โอ้โหแม่งมุมมันมืดว่ะตรงนี้ ดุกเจ้าพระยาครับตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สามมั้ง นี่ ดึกๆยังกินอยู่
ไปดูครับเจ้าพระยา เปลี่ยนหมายขึ้นมา ได้เลยตัว
เล็กไป
น้ำลงมันแห้ง
ขึ้นน้ำลง ขึ้นน้ำลงกินน้ำไหล ขึ้นน้ำลงแล้ว ไอ้น้ำมันไหลเดียว นี่
นี่อ่ะ
จับ
นี่อ่ะ
ใหญ่
กล้องไม่ได้เปิด เปิด
แดกปั๊บ ปั๊บแดกปุ๊บหย่อนปุ๊บแดกปั๊บปั๊บ ไอ้เหี้ยหย่อนไปยังไม่ถึงไอ้นี่เลยนะ
ต่ออยู่วะ
ปลาดุกบางกอกครับ หย่อนปุ๊บกินปั๊บตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
นับไม่ถูกแล้ว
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 เรื่องอย่าเพิ่งเรื่องอย่าเพิ่ง
เฮ้ยถ่ายรูปไว้บ้าง
เรื่องวางกัน ถ่ายรูปกัน รอเลยเกิดข้อต่อ
ไอ้นี่แค่นี้
ไม่ตัดไป ไปไหนแล้ว
แย่งแย่งซีนอยู่
เฮ้ยอยู่แล้ว
ว่า
โอ้อยู่แล้ว ไม่เท่าไร ไม่เท่าไรตัวนี้
อุ้ย
ยกเลยยกเลย
สี่แล้ว
ยกเลย
บุกแวนนี่ผมว่ารอบค่ำนี่ต้องยอมผมแล้วนะรอบค่ำเนี่ย
ไปเลย นะ นะไปเลยไปพูดเลย
รอบค่ำนี่ต้องยอมให้ผมแล้วนะพี่นะ
ยอมยอม
นี่
ฝากไว้หน่อยครับมีหนังยางติดหัวด้วย
ไอ้เหี้ย
ถุงยางวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวนี้มันทำเทอร์โบมาวะ
ใส่ถุงยางด้วยตัวเนี้ย
แล้วแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่แรงมันต้องมีเทอร์โบหน่อย
เอ้ยมันมีหนังยางติดหัวด้วย
ถุงยางข้อหัว
ตัวเล็ก
ได้อยู่ได้อยู่
ตัวเล็กแต่กระชิดอ่า
มีหนังยางติดหัวด้วย
มีถุงยางข้อหัวด้วย
เอา
ไอ้ปลามีตำหนิปลาแบบว่ามีเจ้าของ
กด
แม่งหย่อนปุ๊บลงโดนปั๊บเลย
เบ็ดใครเนี่ย
ใช่เหรอ เบ็ดเบ็ดเต้เบ็ดเต้เบ็ดเต้เบอร์สอง
หัวดาครับ
แต่ต้องดู
ใหญ่จัดเลย
ดูดูคนเหวี่ยงกับคนวัดด้วยเต้เพื่อน
แม่นี่ของมีโลกว่า โอ้ยขึ้นไม่ได้ ใหญ่จริง ใหญ่ใหญ่จัดเลย
ดูคนเหวี่ยงด้วยดูคนเหวี่ยงดูคนวัดด้วย
นี่ถ่ายพี่หมดเลยไหมเนี่ย
ใช่พี่ พี่ พี่หนึ่งก็ไม่รู้เรื่อง
หมดแล้ว
เฮ้ยเอา
ตีอย่างเงี้ย
นอนเลยนอน เหวี่ยงปุ๊บกินปั๊บ
เอาผ้าเอาผ้าแดงมาหน่อยลูก
เฮ้ย โจ๊กค่าแดง
เอาขึ้นได้ปะ
ใจใจจัด
ยังไม่ได้อาจารย์เหรอ
คันกู
นี่ไง
เดี๋ยวนึก เดี๋ยวต้อง
โอ้ยเหี้ย โอ้โห
อุ้ย
เหี้ยโคตรใหญ่เลย
แค่ดู
โอ้ยปลาดุกเหี้ยใหญ่ขนาดนี้วะ
ดูคนเหวี่ยง
ฟังฟัง
ดูคนเหวี่ยงเป็นไง
อ่านถ่ายนะอ่านนะฟัง
ยอดปะเป็นไง
โอ้ยใหญ่จริง
ไอ้มาพูดดิ
มาดิมาดิเปลี่ยนเลนก่อนเปลี่ยนเลนก่อน
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะดูดิเป็นไงอ่ะ
ฟังกัน
นี่ครับปลาดุกแม่น้ำเจ้าพระยาโคตรใหญ่แล้วปลาดุกกับเมซอนเป็นไงอ่ะ เป็นไงดูด้วยดูด้วยดูฝีมือด้วยใครใครเป็นไง
โหตรงนี้ต้องมีสาม
โอ้โห โอ้ย
เออมีสามโลตัวเนี้ย
ใหญ่จัด
ใจจัดเลยอันเนี้ย
เกิน
เจ้าพระยาครับแม่ทีนี้
รอบดึกรอบดึกต้องผมแล้วล่ะเป็นไง
อื้อหือ
นี่แค่ครึ่งแรงอย่างนั้นนะนี่คือครึ่งแรงอย่างนั้นนะ
รูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปเท่ๆหน่อย
หืมตัวโคตรใหญ่
ใหญ่อะ อ่ะถ่ายรูปเลย
ฝั่งขวาไปไม่ได้ ฝั่งขวาไป
เก่งนะ
เน่เน่เน่ สว่างหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวใหญ่หรอกตัว
ไม่หมึกไม่ขึ้นเลย มีโจ๊เจอคนเดียวหรอมั้ง เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วครับนอนมาอีกแล้วครับนอน
ทันพี่หนุ่ม เอาเรื่องว่ะเฮ้ยตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่แล้ว อุ้ยตัวใหญ่แล้ว
อุ้ยเบลอเลยโล
อุ้ย อุ้ยใส่เดียวกันเลย
เออไอ้แป้
กว่า
ไอ้เต้ไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วว่ะ
ไอ้เต้
ไอ้เต้
มาเรียกดิเรียกเต้ดิ
ไอ้ไอ้ไอ้เต้
เดี๋ยวกูดูโปรก่อน
ไอ้เต้มาอีกแล้วตัวใหญ่
ขอตรงนี้
ไม่ใส่หูฟังไม่ได้ยิน
เดี๋ยวนุ่ม
พี่เอาอีกแล้วว่า
คุณนับกล้องเลยคุณนับกล้องตัวเล็กกว่า
โอ้ยเล็กมากโอ้ยแต่ตัวใหญ่ดิ
นี่ นี่ คุณนี้คุณนี้มานี้มานี้มานี้ เอฟคุณนี้เลย พี่หนุ่มมาพูดเลย
เริ่มจับตาเลย โลกว่า เริ่มมา เริ่มฮอตว่ะ
พูดเลยพูดเลย
ดึกๆครับ ช่อน เจ้าพระยา ดูไซส์ดูไซส์
จอนโชค
ดูไซส์
พี่รู้
ดึกๆครับ
ปั่นอีกแล้ว มันดุก มาดูผมมาช็อต ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปั่นปั่นเอาเอาเอา
เอาฮาไปดอกหนึ่ง
เอฟไอเอ๊ะลูกถือ วันดิวันดิ โอ้ยเฮ้ไหนสวย มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ ดุกเจ้าพระยา เรียบร้อยตัวที่เท่าไหร่รุ่นนับไม่ถูก ครับผมวันนี้ก็ตีตอนนี้ตีสามครึ่ง นี่ครับผลงาน ปลาดุกปลาดุกอะไรวะ เจ้าพระยา ใช่ปะปลาดุกปลาช่อนเจ้าพระยา
ช่อนไปช่อน
<laughs> ครับผลผลงานครับพอได้ครับนี่
ไปช่อน เฮ้ยเราลงทุนไปกี่บาท
เหรอซื้อไปร้อยหกสิบซื้ออุปกรณ์ซื้อเดือนร้อยหกสิบ
โอ้ คุ้ม
คุ้มไหม
คุ้มคุ้ม
นี่ครับเป็นไง เดี๋ยวคลิปหน้าเอาอะไรดีมันมัน
เดี๋ยวหาทำไปทั่วแหละ
ไม่เอาคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันเลยครับข้างทาง
เออ
นี่ไปช่อนข้างทางก่อนคลิปหน้า ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝาก ฝากฝากกันนะฝากพูด
ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เออพูดมึงดิ
กระดิ่งติดตามครับ
งงงิงงงงิงงงิง
โอเคครับแค่นี้ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยพอไม่ต้องพูดพูดไม่ออก